ฮายทุกคน วันนี้เราได้ราสเบอร์รี่มา ลุก น่ากินมาก อมเปรี้ยวอมหวาน นุ่มๆ อมเปรี้ยวอมหวาน บางลูกก็หวาน บางลูกก็เปรี้ยว บางลูกก็อมเปรี้ยวอมหวาน อืม เปรี้ยว